หากใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี FC Online ต้องที่นี่เลยครับ เพจซื้อขาย ไอ ดี เกม by o Shop มีบริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FC Online มีทั้งทีมพร้อมเล่น M ล้วนของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยไม่โกงแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยาก และบริการโอน M เข้า ไอ ดี หลักอีกด้วย ตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ไอ ดี แล้ว เว็บ o Shop ใครที่สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
Let the darkness take control.
ไป เรามาเปิดกันเลยดีกว่า เพราะว่าน้องเซนเขาไอ้นี่เล่นไปแล้วไง เราแค่มาทำหน้าที่ของเราให้ดี เอามาหกหมื่นบาทนะ มีอยู่ประมาณ อ่า เก้าแสน เอ็ม นะครับ หกหมื่นได้เท่าไหร่วะ อ๋อ ได้ M ประมาณเท่าไหร่ ล้านห้า M ประมาณหนึ่งจุดห้าล้านล้านนะ หกหมื่น โอเคปะวะ ไม่รู้โอเคไหมอ่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปพรุ่งนี้ไปไวกันเลยแล้วกัน เอ็มบัปเป้เป็นตำนานปารีสเหรอ โอ้โห ไม่ ไม่มีภาพเลยวะ หมดใจแล้ว ไม่มีตัวให้สู้แล้ววะ ยี่สิบเอ็ด โอ้ย ใครวะ ยูเครน เอส ที อย่าลืมชัก สวัสดีครับ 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 ไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆ อ่ะ ไปเรื่อยๆ ผมจะรับหน้าที่ไปเรื่อยๆเอง เออ เอาไงก็เอากันวะ อิตาลี เอส ที แอล แอล โอ้โห สกัม อันนี้พวกนี้ไป ไปรวดเดียวเลยดีกว่าปะ สกัมมาก้า ไม่ได้ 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 ต้องเน้นหน่อย เผื่อได้พวกร้อยยี่สิบ แคป บี ที บี อะไรได้อยู่วะ นี่ไง พูดถึงก็มา ฮอลแลนด์ โอ้โห เฮ้ย ฟันเดอร์ซานี่ เอฟ พี ไม่ใช่ เอฟ พี จะบอกว่า stat มันพลังมันเยอะอยู่ไม่ใช่เหรอ ถ้าเป็นฟันเดอร์ซา วันนี้เหรอ น่าจะมีนะ มีแหละ ถ้ามีอะไรนะ ผมละ เอาจริงๆเลยนะ จากใจผมเลยนะ ผมกลัวมากเลยกับการเปิดกิจแล้วแบบมันจะไม่มีอะไรมาให้ผมเนี่ย นี่ไง โอ้โห ออกมาผิดปีหรือเปล่าเพื่อน โอ้โหจะเป็นแคปนะ แต่ถ้าเป็นแคปก็คงเป็นอะไรอยู่ดีป่ะ ไม่ดีพอที่จะอยู่ใน ไอ ดี นี้ละ เลวาน อ๋อ แต่มัน เอ็มมันแพง เอ็มมันแพง ร้อยยี่สิบ เอ็มมันล้านล้านกว่า น่าจะเอาไปขายได้อยู่ เหงา เหงาอะไรพี่ ไม่เหงา เดี๋ยวคึกคืนละเดี๋ยวผมทำให้คึกคืนเองแต่ว่า อันนี้คือ อบอุ่นร่างกายอยู่ มา ค่อยๆไปดีกว่าเราจะไม่ผีผลามว่ะถึงแม้มันจะ ลุ้นเหนื่อยก็ตามนะปีพวกนี้แต่เราจะ เดินทีละก้าว มีนีชัวร์อุ้ย ใครวะ โอ้ว่าละกอร์ดอนแต่ผมไม่มั่นใจ ขาประจำเลยขาจรเลยกอร์ดอนนี่ เอามาหน่อยเว้ย ลูกไฟ โอ้โหเฮ้ย มาถึงสามใบท้ายยังไม่กระเตื้องผลงานนะจะขอรวดเดียวหน่อยนะ มืด มืดมาก เฮ้ย ไม่มีไฟเลยอ่ะให้มันเอามา ซี แอล ก็ได้อ่ะเห็นชอบมาจังเลยโอ้โหหนักว่ะ ใบนี้ เก้าสิบหก สามถึงแปด เดี๋ยว วัดตัวทีเด็ดมาให้นะ อืม <laughs> และ แอล โอ แอล ไง น้อง ใครวะ พี เค อิตาลี ร้อยสิบสี่โอ้โห รอบดึกอะครับน่าจะรอบเดียวนี่แหละ โอ้หมอกเยอะดีเนาะ ช่วงนี้อากาศก็ไม่ได้ร้อนนะ ไอ้ช่วงนี้อากาศก็ไม่ได้เย็นนะ บี ที บี เฮ้ย ไอ้เป้ป่ะวะ โอ้เดมบิเล่แต่ ก็แค่ร้อยสิบหกเองเนาะถ้าบวกแปดอะ ไอ้เป้มันต้อง เอส ที ป่ะ ปีนี้ไม่มั่นใจ <laughs> เอา เอาพูมาก่อนเว้ย ได้ลุ้นหน่อยวะถ้าพูเนี่ย เอา stat มาเยอะเน้น stat ก็ได้อะอย่างน้อยมันเป็นอะไรในการตีบวกได้วะ นี่คือมัน ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเกินไปวะ โอ้โห โอ้โห ผ่านไปแล้วเกือบสิบใบ ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ เอาอินเลยแล้วกันนะ เทหมดหน้าตัก มาให้เทด้วย
A few moments later.
อืม ขอบคุณนะ ที่ไม่เชียร์กันเลยนะ มีแต่กองแช่งใช่ไหม ไม่มีกองเชียร์ ลูฟี่มันมันซนจังเลยล่ะฮะ โอ้ย เฮ้ย ผมปีเชลซีโอ้เอโต้ เฮ้ย เอากูมาหน่อยเว้ย โอ้โห เริ่มแย่แล้วว่ะ เอามา บราซิล โอ้โห โก ลุ้นใครได้บ้างวะเนี่ย ฝรั่งเศสโก โอ้โหอาเรโอล่าร้อยสิบห้าว่ะ ไม่ได้เรื่อง บราซิล โอ้โห ตัวเดิมเลยปะนี่ อุ้ย สมิธโลหูไม่งั้นเท่าไหร่อ่ะร้อยเท่าไหร่อ่ะ มันร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้าได้อยู่นะ สมิธโล ก็ ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยแหละพี่อ่ะ เฮ้ย มันต้องยี่สิบสองยูนะเว้ย เฮ้ย โจต้า โจต้า โอ้โหบวกหกโอ้ไม่มาบวกแปดอะเพื่อน อะไรวะล่ะ มันร้อยยี่สิบเอ็ดเลยนะเว้ย ใช่ปะโอ้ แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย อ่ารอบกำลังมาว่ะ มาอีกแล้วมา เฮ้ย วิกเตอร์โอ้โห ดูดิ แล้วดูมันทำดิ อะไรวะนะ อะไรเลยนะเว้ย หลอนเลยว่ะ มาดิ ทำไมมันไม่มันไม่แปลกให้วะ โอ้โห ขยันออกซะด้วยไอปีนี้ อืมเฮ้ย โอ้ใครวะนะ มึงเป็นใคร เวียร่าโอ้โห เฮ้ย ร้อนเลยอ่ะ ตอนนี้คือร้อนเลย แล้วคือ แม่งไม่ให้บวกแปดเราเลยว่ะทุกคน ได้ ได้ อือหือ เย้ยหยันกันจริงๆ แอล เอ็น มาหน่อยเว้ย <laughs> โอ้โห ใครวะเนี่ย มืดเลย มัฟโลปานออ๋อไอ้นี่มันที่หม่งอาร์เซนอลป่าวะ ใช่ไหม คุณคุณชื่อมันอยู่ หมดแรงเลยว่ะทุกคน <laughs> ผมเจอวิเอร่าบวกสามเข้าไปนี่ แต่ มันเป็น พี แอล แอล นี่ว่ะ กีซุงจอง ผมเสียดายวิเอร่า ผมเสียดายจริงนะเว้ย ร้อยยี่สิบสองเลยนะเว้ย ร้อนเลยว่ะ สเปน อ่ะ ลามอสละ พับ <laughs> ร้อยสิบหก มาคาโน่ ไมกาลาอัวบิโอ ตัวหลอกมันเยอะดีเนาะ อืม อาราบา อาราบา โอเค โอเค ร้อยสิบแปด โอเค จริงๆเหรอเนี่ย หกหมื่นบาท มันมาอีกแล้ว อารามอสมาหน่อย เอา เออ เอา เอาเข้าไป เอา ตัวมันก็มีตั้งเยอะนะเว้ย ทำไมทำกันอย่างนี้ ว้า ป่นปี้เกินว่ะ เอ้ย ยอเรนเต้ ใช่ป่าวะ เซบายอส โอ้ ได้แต่เด็กเก่านอนว่ะทุกคน ใครวะเนี่ย ชวายนี่เหรอฮะ โอ้ร้อยสิบเจ็ดเองเหรอ บาสเตียน แม่งสแตทต่ำสุดเลยอะ โอ้เฮ้ย เฮ้ย คูตัว พลังดี อยู่ ใช่ไหม โอเค ร้อยสิบเก้า โอเค โอเค จริงๆหรอ ร้อยสิบเก้า อ่า อย่างน้อยก็เป็นอะไรก่อนวะ เอามา สมทบทุนหน่อยนะ โอ้โหออกแต่ปี เต็งเข่งยังวะ โบโซวิดร้อยสิบเก้า มันต้อง แอล เอ็น น่ะ โอ้โหเฮ้ยเอ็มบัปเป้ไม่ใช่ละ <laughs> เอ็มบัปเป้ไว้ก่อนละ โอเตโอหกแสนเลยเหรอไม่แพงจังวะ ร้อยสิบแปด โหหนักมากเลยว่ะทำไมใบใบนี้มันออกแต่อะไรวะเนี่ย ออกแต่ L มันการ์ด แอล โอ แอล เลยนะเนี่ย อัมราบัตโอ้โหหนักละ โอ้ มันใครเนี่ย ไปเลยไปเลย วันตองเก้นร้อยสิบเจ็ด เอาฟอร์มมาพี่ โอ้มันประเดิมด้วยปีนี้จริงๆเลยเฮ้ยบราซิลโอ้ผิดฝั่งเฮ้ยโรดิโก้ลุ้นได้อยู่ใช่ไหม กาเบรียลเจซุส โอ้มันออกแต่อานอนว่ะทุกคน โอ้โห เอานะ ฮาโลเช็ค ร้อยสิบห้าให้ซะเยอะเลย ร้อนว่ะ ยู ซี แอล มา โอ้โหจาเมามูเซียล่าร้อยสิบแปด มันลิดซีดานอะไรอย่างงี้นะเบนเซม่าฮะ แต่ต้องยกเลิกไอ้ปีนี้ไปก่อนนะ โอ้โห อาร์เซนอลอีกแล้วของมันแรงจริงว่ะ เฮ้ยมันต้องพูมาหน่อยเว้ย โอ้โหแล้วแม่งออกมาแต่ไอปีแสงเคงเนี่ยนะ โอ้โหกูเห็นภาพเลยตัวเดิมเลยนี่ กูใส่อาร์เซนอลมาหรอ มันออกมาแต่อาร์เซนอลจริงๆนะ
Contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless.
ไม่ ยู ซีแอล ด้วยอ่ะประเด็นเลย
I'm the type of dude that they say is fucking heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.
อ่ะ เฮ้ยลูดิเกอร์ นี่ไงร้อยยี่สิบเอ็ดครับผมโอเค โอเค ดูอาปาก โอเค ดูดิเกอร์เดี๋ยว แอล เอ็น โดอ้วนออกมาเลย นะ โดอ้วนเชฟ ฝันกลางวันอยู่เปล่าวะ โอ้โห มาเลย ดานิโร อุตส่าห์ยี่สิบสองยูออกมาทั้งที แม่งออกตัวอะไรมานี่ บวกแปดร้อยสิบห้าเองอะโรเบอร์สันโอ้ แต่ซาก้าตอนเนี้ยผมท้อกับซาก้าอีก ลูกลิดลูเซโน อิตาลีมาเลยวะ วิ โอ้อินซีเย่โอ้ เดลมันต้อง ซี เอฟ ใช่ไหมในใจผมก็ยังคิดว่าจะเป็นเดลเปโรอยู่เพราะเดลมันได้มันได้ร้อยยี่อยู่ไงถ้าจะไม่ผิดปีปีเนี้ยเราน่าจะร้อยยี่ครับ เดลเปโรปีแคป ไอ้ ใครวะ <laughs> ตอนแรกนึกว่าเป็นซอน <laughs> โอ้มันช็อตฟิวจังวะ <laughs> มี โอ้ จะร้องไห้ อย่างน้อยมันก็ได้เอ็มวะซอนมันตัวหลายแสนอยู่นะเว้ย ตอนนี้มี แม่งหรือตัวละสองหมื่น แต่ตัวละหลายแสนมันประมาณสักหกเจ็ดแสนได้ปะซอนน่ะ นี่ไง มาแล้วครับ ซี บี เรียว มันไม่เคยจะออกมาเป็นลามอสให้ผมสักรอบนึงเลยไอ ซี บี เนี่ย บัลลัก แน่แน่ เด็กเลอร์ร้อยสิบสี่ โอ้ ว่าหนักละ หนักมากๆตอนนี้ อยากลงไปนอนว่ะ อะไรวะนะเฮ้ย นี่ไง ไม่มีใครวะฝรั่งเศส ซี บี อ๋อเดซยี่ร้อยสิบแปด เออเอาตัวแพงๆมาหน่อยอยู่ดิตั้งหกใบนะเว้ยไม่รู้ว่ามันเป็นที่กิจหรือมันเป็นที่ตัวคนเปิดวะเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โห อีวันลาคิดอ๋อ อ่านี่มันการันตีบวกแปดละ อย่าเป็น เอส พี แอล ทะลึ่งบ้องวิ่งออกมานะหรือถ้า เอส พี แอล ขอแบบบราซิลอะไรอย่างนี้บราซิลเยอรมัน ได้หมดเลยคือตอนนี้หกหมื่นมันมัน หนักมากเลยว่ะ โอ้โหแม่ง ขมับแม่งสักทีนึงวะ โอ้ฝรั่งเศส โคโลมัวนี่ใครเพิ่งถามไปตะกี้ดีวะ <laughs> ว่ามันเก่งไหมใช่ไหมมีคนถามผมใช่ป่าวะ ตะกี้เนี่ยเฮ้ยโคโลมัวนี่อ่ะ ไม่อยากได้อ่ะเอาเอาดีๆหน่อยดี พอแล้วเนี่ย ดูไม่ออกแต่ปีเนี่ย ผมว่าหนักว่ะ มันไม่สนุกแล้ววะ มันไม่สนุกให้ผมเลยอ่ะดูดิ ร้อยสิบห้า จิตใจมันทำด้วยอะไรวะ บราซิล อ๋อแบ็ค <laughs> โอ้โห ทำไงอ่ะ ควรจะทำยังไงดีอ่ะ โอ้โห โอ้ย แม่งไม่เป็นไอเจมอีกโอ้ มืดจริงวะเนี่ย คือถ้าไอเจมมันก็ร้อยยี่สิบอยู่อ่ะร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะหรือเจมอ่ะ โอ้โหเฮ้ยมันใจคอทำไมผมว่ามันมันไม่ เอ้ย จุด อ่า คาราเกอร์คาราเกอร์โอ้ หัวร้อนว่ะ แม่งร้อนมากตอนนี้ ไม่ไหวแล้ววะ ไม่มาแล้ว มุสซิล่าโอ้หนักโคตรหนัก ไม่มีถึงล้านล้านเลยอ่ะเฮ้ย ไม่มีเลย หนักมากอ่ะ อ่ะฟอร์รันมันมียี่สิบสามป่ะมันไม่มีใช่ไหมฟอร์รันมันมีแค่ยี่สิบสองใช่ไหม มาก่อนเลยวิ่งไม้ชื่นใจก่อนเลย อืม ดาวเด่นเลยใช่ไหมเนี่ยธงมันคุ้นๆไงก็ไม่รู้ โอ้ร้อยสิบ คือมัน คือมันพอเป็นยี่สิบสอง เอช อาร์ ไม่ไม่ค่อยคุ้มอ่ะใช่ปะโจโคนี่ก็คนน่าจะได้เยอะไหม คือผมไม่รู้ว่าใบไหนมันควรจะดีใจดีอ่ะจนแบบ ถ้ามันไม่ใช่ตัวแบบเป้งๆแบบลูซิโอหรือว่าแบบฟอรันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือผมก็ไม่รู้ว่าคือเมื่อวานได้ปีเตอร์เขามันก็ร้อยยี่สิบอ่ะแต่คือเต็มตลาดอ่ะ คือมึงต้องสีส้มก่อนนะเพื่อนคือตอนนี้คือมันหนักมากเลยอ่ะตั้งแต่ตอนเปิดอ่ะแม่งมีแต่ เอส พี แอล อะไรอย่างเงี้ยมันโหมันดูแบบ น่าเกลียดเกินว่ะ ดูดิ ไม่มาอีกแล้ว เฮ้ย ใครวะ นี่ไงอะไร <laughs> กูจะดีใจ อย่างน้อยมันก็ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ เราจะมาหวังแค่นี้ไม่ได้แล้วเว้ย น้องฟอร์รันลูซิโอหรือวะ คือผมคลิกทุกส่วนของไอ้ตรงคำว่าเปิดแล้วเนี่ย แม่งไม่มีอะไร เปลี่ยนไปจากเดิมเลย ถามใบท้ายแล้วเว้ยเออ สีสีส้มแล้ว ใครอ่ะ เขาคือใครวะ โดโนแวนสามแสนเอ็มโอ้ ไม่ไหววะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ยอมยอมยอม ยอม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  ยอมแพ้เลย หาใบท้ายละ เอามาดีๆหน่อยเว้ย หมดพลังกับแม่งละ ขายวะนะ <laughs> มึงให้แต่อะไรเออชีวิต เจริญเจริญนะ เติมไปหกหมื่น ให้ลูดิเกอร์มาตัวเดียว อ่ะก็ประมาณนี้ครับ หกหมื่นบาทพระนคร มันก็ไม่มันคิดยากไว้เท่าไหร่นะก็ที่ลั่นๆก็จะมีไอ้นี่แหละ ลูกพี่ใหญ่เราลูดิเกอร์แหละนี่แหละ ที่ได้มานะ จริงๆมันก็มีป้วนเปี้ยนมาแหละแต่ว่ามันไม่บวกแปดให้เราไงพวกวิเอร่าอะไรอย่างงี้ถ้ามันได้บวกแปดมันก็ดีแหละแต่ว่าแม่งไม่ออกมาให้เรา ตามแตกโอเค อืม เอาให้หน่อยเว้ย ในวาน
Ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.
เอาเลย ไม่เป็นดังหวังแล้วตอนเนี้ย <sighs> เอาใหม่ดิ ทำไมมันติดยากจังวะทำไมหกไปเจ็ดมันยากจังวะเนี่ย อันนี้คือผมหมดแรงจริงอะ ผมใช้ว่าผมหมดแรงเลยอะ ขอให้มันติดทีเถอะวะ ได้ไหมอะมีอะไรให้มันดีๆบ้างเหรอวะวันเนี้ย หนักหน่วงเกิน นี่มันต้อง <laughs> ล่ำร้องมากตอนนี้
I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.
ฮึม ระเบิดเวลา โอ้หนักว่ะไม่อยากเล่นแล้วว่ะตอนเนี้ย อ่า ไม่รอดทุกคน วันนี้มันไม่มันไม่ให้เราแล้วว่ะมันไม่ให้เราไปต่อแล้ววะ มัน ต่อต้านเราแล้ววะ